สวัสดีค่ะ ยังคงแบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นอยู่เป็นเนืองๆนะคะ แพทเทิร์นเสื้อตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อคอเหลี่ยมนะ เป็นเสื้อคอเหลี่ยมชายดีดบานคัดเส้นนะคะ แขนเสื้อก็จะเป็นแขนบอลลูน สร้างแพทเทิร์นเสื้อตั้งแต่ต้นจนจบพร้อมแขนเสื้อนะคะ การสร้างแพทเทิร์นเสื้อตัวนี้ก็ลงคลิปให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้นะ เป็นเสื้อคอแหลม ดูเทคนิคการเก็บคอ ดูเทคนิคการดีดชายเสื้อนะคะ ให้เขาดีด เป็นเส้นสะโพกจากเส้นเอวใต้เส้นเอวลงมาก็ถึงจะดีดนะคะ การสอนแพทเทิร์นนะคะ แบ่งปันแพทเทิร์นตรงนี้เข้าไปดูได้เลยนะคะ เพื่อนๆว่างตอนไหนเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้เลย คลิปนี้นะคะเพื่อนๆขาสร้างตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ อยู่ในคลิปเดียวนะคะ พร้อมแขนเสื้อ แขนบอลลูน ทำอย่างไรให้แขนเขาเป็นทรงบอลลูนสวยพอดี